ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพลอลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัสสุดา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัสสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง